กราบสวัสดีครับผมอาหลัง เจ บี Channel คือเก่าครับวันนี้มาทุ่งนา ลมอาจจะแรงๆนิดหน่อยนะครับลมเป่าวูว้าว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 เอา <laughs> พยายามพากันเมื่อคืนนี้นอนก็นอน ตกหมอนครับปวดคอไปหมดครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะ ตามทีมงานพี่วัฒนาตาจงคนโกรครับอากาศดีสดชื่นนอนรับเต็มอิ่มเมื่อวานนี้นอนไม่รับเลยครับนอนไม่ค่อยรับ นะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะพา ผมจะพาไปดู พี่วัฒนาตาจงนะครับมากูเพชรมันตั้งโมงเลยกี่โมงแล้วนี่แปดโมงแล้วนี่ <laughs> มาสายครับท่านนี่ <laughs> เดี๋ยวตามไปดูนะครับว่าเพื่อนจะได้ปลาอย่างนะครับไปเลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูเพื่อนกูเบ็ดเนาะไปครับลมแรงๆครับผมลมแรงเลยครับนี่ทุ่งหน้าเขา แบบเขียวกระจุยนะครับ พี่น้องเลย เดี๋ยวเราตามไปดูว่าเพื่อนกู้ หาดูเบ็ดได้ปลาอย่างบ้าง เห็นไหม อากาศแรงมากเลยครับ เสียงลมอาจจะ ดังนิดนึง มาดูเพื่อนดูได้ปลาอย่างหน่อยหน่อย อู้เห็นแต่ไกลๆเลยไหม คือบอลเป็นนะคือบอล โอ้ นี่ครับ ยอดเลยครับพี่น้องเลย เมื่อวานนี้มาก็มาฝนกระตกนะครับ ฝนตก ก็เป็นทางน้ำไหลผ่านท่อ นี่ก็ <laughs> จะเป็นต้นยูคาว่านี่ก็หาเห็ดเห็ดเห็ดโคน งอกมาประมาณสี่ห้าดอกนะครับที่ถ่ายคลิปลงไปเมื่อคืนนี้ไหม ท่านผู้ชมอาจจะเห็นเนาะ โอ้ ยางตามตีนเลย โอ้ หินตามตีนนะพี่น้อง เหยื่อมันหมดบ่ อืม ฮะ อ๋อ เมื่อคืนนี้ไม่ได้ไม่ได้ดูอ่ะ เมื่อคืนนี้ก็มายามอยู่ แต่ไม่ได้ใส่เหยื่อนะครับพี่น้อง เนี่ยดูทรงเบ็ดแกก็พอแล้วครับนี่ โอ้เท่ ไปเดี๋ยวเราไปดูพยายามดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่ บรรยากาศทุ่งนาสีเขียว เขียวชอุ่มด้วยต้นยูคาลิปตัสนะครับพี่น้องเนี่ยครับท้องฟ้าสวยท้องฟ้าสวยมากเลยครับนี่ ดูเถอะ ด้วย ตกได้ปะ อืม มันเกี่ยวกันเนี่ยลูกพี่เกี่ยวกันไหมเขาว่าฝนตกป่ามันกินดีเลย
มัน เสียงฝนไงซาซาซาลงน้ำปลาก็เกิดค่อย
อ๋อ ซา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 
ลงน้ำมันก็ไปเหมือนว่า
อ๋อ โอ้ฝั่งนู้นได้บ่น้อยเนาะเดินได้เดินหน้าอยู่นะ ได้บ่คือบ่ โอ้
ได้ตัวหนึ่ง
หมานหมานหมาน ได้ตัวหนึ่ง เหยื่อหมดบ่ ไปเดี๋ยวเราไปรอ เอาทิดจ่อย เอาเพิ่นที่ได้ปลาหยังมาบอกว่าได้ตัวนึงอะเนี่ย เอา มืออาชีพเลยใช่ไหม โยกให้แกเลยเนาะเมื่อวานนี่ก็ได้ไหมปลาไหลได้กินพอกินเนาะ
ปลาอย่างอื่นแกก็ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าปลาไหลนี่
อืม
คือ มือหนึ่งเลยในทีมงาน
แม่นบ่ มีสูตรเดียวคนน้องมีสูตรเลยเนาะ
เข้าใจไงเข้าใจพื้นที่เข้าใจเรื่องสถานที่
อืม
หลายอย่าง มันต้อง ใช้เทคนิคแต่ละคน
อ๋อแต่
การเลือกดูว่าตรงไหนมันจะมีปลาไหล
อย่างอย่างพี่วัฒนาตะจงนี่มีเทคนิคอย่างที่ เอาปลาอย่างไร
นี่คือปลาไหลถ้าทางถ้าสูตรนี่คือปลาไหลที่มันกิน กินมินแล้วกินเบ็ดคันไหนที่โกงโกงแต่มันไม่อยู่คือมันกินมินแล้วก็จะเอาเบ็ดโฟมนี้ไปใส่
กินมิน แม่นวะ เบ็ดโกง
เบ็ดโฟมนี่มันจะกินลึก
กินลึก
เพราะว่าเชือกมันจะหย่อนจะยาว
อ๋อ
ปลาไหลก็จะกินไม่ระแวงก็กินลึก
อืม
ถ้าเราต้องรู้นะว่ามัน ต้องรู้ก่อนว่ามันอยู่จุดไหนคือมันต้องกินเบ็ดคันก่อน
อืม อืม
เบ็ดคันโกงแล้วแต่มันมันไม่ติด
อืม
เราก็คือต้องเอาตัวนี้ไปปราบมัน
ไปเถอะเองรอไปรอเพื่อนว่าเพื่อนได้ปลาอย่างมาเห็นบอกตัวนึงไหม ใช่ใช่ป่ะ อืม นี่ ยกให้ท่านผู้ชมดูดู นี่บ่ มันไปทำอย่างกินแน่นี่วันนี้
ครับผมมื้อนี้กะ หลังจากยามเบ็ดแล้วกับปลาที่ได้เมื่อคืนนะครับ <coughs> ที่มายามตั้งเมื่อคืนกะ เข้าสิไปเฮ็ดเมนูพิสดารนะครับมื้อนี้คือหลามไหลนะครับ สูตรเด็ด ของ ทีมงานคนโกเนี่ย อาจจะเป็นการหลามไหลนะครับเฮ็ดแบบไรกะติดตามเบิ่งนะครับผม เท่านี้ก็ได้สามแต้มครับ สำหรับไม้นี่เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกนะครับก็มายามถึงประมาณ สี่ห้าทุ่ม ก็เลยกลับบ้าน ตามจริงก็สิว่าสิมาเฮ็ดแคมป์นี่ละ ไป ย่างปลาย่างปลาเรียบร้อยแล้วเมื่อคืนปลาไหลไงสองตัว ครับปลาหมออีก ได้สามหีบแล้วครับเมื่อคืน ฝนตกเลยแยกย้ายกันกลับบ้านครับไปกลับมัน ครับ ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับติดตามเด้อครับผมหลามไหล แอล
เป็นอย่างเนี่ย
โอ้สวัสดีสวัสดีครับผม อ๋อมื่อนี้ก็ หลังจากที่เขาไปหาใส่เบ็ด ใส่กากมาเอาใส่เบ็ดนะครับก็ได้ปลามา ตัวนี้เป็นปลาร่วมเป็นปลาดุกนะครับปลาดุกปลาช่อนปลาหมอ
ปลาเน่า
ที่ทำเป็น ไม่ใช่อันนี้ มักกันหนึ่ง
<laughs> ปล่อยทิ้งไว้มันเน่าไปเลย
เอาให้มัน ปกติถ้าถ้าหนึ่งมันให้มันไม่กินนิดหน่อย
<laughs> ทำปลาร้าบ่ ใช่ไหมมันจะแสบ
เราจะเราจะหนึ่งแบบไม่ใช่ว่าหนึ่งแบบ ธรรมธรรมดาพื้นๆไม่ได้ เราจะหนึ่งแบบ พิสดารเดี๋ยวคอยดูเมนูไหนเมนูพิสดาร
พิสดาร คอยดู แบบไหนน้อยเนาะหัวหน้านี่
เมนูพิสดาร
ทำแต่แต่
อันนี้เมนูเด็ดเลยนี่พระเอกงานนี้ก็คือปลาไหล ปลามอง อีกสองตัวด้วยนี่
เจ้าตัวเนี่ย เอียนบ่เอียนปลาไหลปลาไหลเอียนเอียน
เอียน
เดี๋ยวทำอีกกินหนึ่งเลยเมื่อวาน
เมนูนี้จะทำพิสดารอีก
เมื่อวานนี่อร่อยเนาะ
เมื่อวานผัดเผ็ดแล้ว
โอ้โหโคตรเซฟเลย
วันนี้เราจะทำเป็น เมนูพิสดารคือ
เป็นยังไงเนาะแบบ
หลามไหล
พิสดารโอ้ยยังคิดว่าแบบตีลังกานอนทำตีลังกาม้วนสองม้วนสามม้วนอะไรแบบนั้นน่ะเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวดู นี่คือ
คือพิสดารใช่ไหม
หลามไหล
มันรอรอดูนะครับว่ามันจะแตกต่างมันจะแปลกขนาดไหนเนาะอยากอยากดูแท้ๆผมอยากดูจริงเนี่ยพิสดารของแกนี่
รสชาติ รสชาติจะเด็ดแค่ไหน
อืม ดูดูดูพิสดารไม่พิสดารก็พอดูแกใส่เบ็ดนะครับไม่คือชาวบ้านจะชงพวกคือเนี่ยแกใส่แปลกกับเขาเนี่ยคือปกติเขาจะเสียบเบ็ดเนาะใช่ไหมแกเป็นใส่ฟุ้มแล้วก็โยนลงไปเลยใช่ไหม
ใช่
นั่นแหละไม่เหมือนใครนะครับเดี๋ยวมาดูเมนูพิสดารของแกนะครับเดี๋ยวจะ